ลบพื้นหลังภายใน ห้า วินาที ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง I AM EED เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอียก็จะพาไปดูวิธีการลบพื้นหลังภายใน ห้า วินาทีค่ะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ลบพื้นหลังภายใน ห้า วินาทีนะคะ อันดับแรกก็คือเข้าไปใน Google Chrome เลยค่ะ คลิกไป จากนั้นก็ให้พิมพ์คำว่า remove ค่ะ R E M O V E dot B G ค่ะ
Remove remove
คลิกเลยค่ะ
remove O V E dot B G
ปึ๊บ เมื่อเราคลิกเสร็จ หน้าตาของ remove image background ก็จะ
remove image
มีหน้าตาแบบนี้นะคะ
background
แล้วให้เราไปเลือกที่ upload image จ้ะ
เราก็จะคลิก Upload Image เลย
ปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเลือกรูปภาพนะคะ เข้าไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะโหลดเลย เข้าไปในแกลเลอรี่ค่ะ เลือกรูปภาพเลยค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการที่อยู่ในแกลเลอรี่มาได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการรูปไหน อ่า เอาเป็นชุดแดงดีกว่านะคะ เลือกเลยค่ะ คลิกเลือก ปึ๊บ อ้าว มันก็จะทำการอัปโหลดให้เรานะคะ มาแล้วค่ะ รวดเร็วไหมคะ
ก็จะมา
แล้วเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยค่ะ
กดที่ดาวน์โหลด
ปึ๊บ ดาวน์โหลด
เลือกที่ดาวน์โหลด
ปึ๊บ อ่า รูปของเรา
เปิด
มันก็จะไปขึ้นอยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะคะ แล้วให้เราเปิดดูในแกลเลอรี่เลยค่ะ
ไปดู ไปดูในแกลเลอรี่ของเรา
อ่า มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ รูปก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เราก็หาพื้นหลังสวยๆนะคะ ที่เราต้องการที่เราชอบนะคะ แล้วก็เอารูปของเราอะไปใส่ข้างหน้าพื้นหลังได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ ค่ะสำหรับวิธีการลบพื้นหลังก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายภายใน ห้า วินาทีเลยค่ะ ช่อง I AM EED นะคะ ก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อัปเดตกันตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง I AM EED ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ